มีใครในที่นี้ยังจำไม้อวบน้ำต้นแรกๆที่ซื้อกันได้บ้างไหมครับ ตอนนี้เนี่ยน้องเป็นอย่างไรกันบ้างแล้ว วันนี้เนี่ยผมก็เลยจะมาเล่านะครับว่าผมเข้าสู่วงการไม้อวบน้ำได้อย่างไรนะ ต้องย้อนกลับไปเมื่อช่วงโควิดเนี่ยก็เป็นช่วงที่ผมเริ่มที่จะสะสมไม้อวบน้ำนะครับ โดยกลุ่มแรกที่ผมสนใจเนี่ยก็เป็นพวกยิมโนคาเลเซียม ต้องยอมรับเลยนะว่าช่วงนั้นยิมโนเนี่ยกระแสมาแรงมาก ช่วงแรกเนี่ยผมก็ซื้อเมล็ดมาเพาะ ก็เพาะมีด่างบ้างเขียวบ้างนะ แล้วก็เริ่มสะสมที่เป็นแบบยิมโนแบบยิมโนด่างเพาะเมล็ดอะ่ะ ก็เริ่มที่จะสะสมมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งถึงจุดหนึ่งเนี่ยผมรู้สึกว่ายิมโนเนี่ย สำหรับผมนะในตอนนั้นเนี่ยคือพารามันค่อนข้างแพง ก็เลยตัดสินใจเดิน ในงานตอนนั้นเนี่ยน่าจะเป็นงาน Astrophytum นะ ผมก็ไปเจอต้นต้นหนึ่ง เป็นต้นเล็กๆ ดูปุ๊กปิ๊กน่ารักน่ารักนะ มีชื่อว่า Dorstenia horwoodii ตอนนั้นเนี่ยต้นเล็กมาก แต่ว่าพาราก็ถูกกว่ายิมโนไม่เท่าไหร่หรอก ถ้าเทียบกับยิมโนด่างสวยๆอะนะ จากต้นเล็กๆ ตอนนั้นเนี่ยก็โตมาประมาณนี้ แต่ก็ ไม่ได้โตใหญ่มากนะ หลังจากนั้นเนี่ยผมก็เริ่มที่จะสนใจพวกไม้อวบน้ำแปลกๆ มากขึ้นเรื่อยๆ ก็ไปศึกษามาก็ไปเจอเป็น Dracaena cinnabari ก็เป็นจันผาจากเกาะโซโกตานะ ถ้าเกิดใครเคยดูแบบสารคดีเนี่ยจะเห็นว่าต้นมันใหญ่แบบอลังการมากอะไรเงี้ย ผมก็ซื้อมาแรก ๆที่ซื้อเนี่ยก็หน้าตาเป็นแบบ คล้ายๆต้นหอมอะ เล็กๆเลย กระทั่งตอนนี้เนี่ยน้องเขาก็ผ่านมา 6 ปีแล้วเนี่ย ตอนนี้เนี่ยน้องเขาก็ต้นใหญ่มากแล้วนะ ก็เริ่มที่จะซื้อเมล็ดนำเข้า ซื้อเมล็ดนำเข้ามาเพาะมาปลูกดู ช่วงนั้นก็เรียกได้ว่าจริงจังกับการเลี้ยงไม้อวบน้ำก็เริ่มสร้างเพจ Kitti's Nursery นะทุกคน เมล็ดจากตอนนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นช่วง 4 ปีที่แล้ว ก็มีตั้งแต่ Yucca brevifolia Aloe dichotoma นะครับ ก็นำเข้าเมล็ดมาเหมือนกัน แล้วก็มีDracaena Drago จันผาจากเกาะ คานารีประเทศสเปนนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยพอขายต้นไม้ได้ใช่ไหม ก็เอาเงินเนี่ยมาซื้อต้นไม้ชนิดใหม่วนแบบนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะทุกคน จนกระทั่งก็มีตามที่ทุกคนเห็นในตอนนี้นะครับ ก็มีหลายชนิดเลยที่ผมสะสมไว้นะ ว่าแต่ไม้อวบน้ำของเพื่อนๆที่เริ่มเลี้ยงต้นแรกๆเนี่ยเป็นต้นอะไรเนี่ย คอมเมนต์บอกผมหน่อยก็แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย